สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวยุดีบุญตาค่ะ
ดิฉันนางสาวพิกุลทองเล็กอลินค่ะ
ดิฉันนางสาวอัศรากิ่งพานค่ะ
และผมนายจิรภาส จุลเขื่อนครับ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือแผ่นพลาสติกใสแล้วก็เศษกระดาษนะคะ วิธีการทดลองก็คือนำแผ่นพลาสติกใสมาถูกับเส้นผมแรงๆนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาที
เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ นำแผ่นพลาสติกใส่มา สำหรับพวกเราก็ขอจบ การทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ